เขาค้อนะครับ เขาค้อ แต่เขาไม่ง้อครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนิวตันเองนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ที่ไหนเอ่ยอ่า นะครับ อยู่ที่นี่นะครับดูดูนะครับนี่คือ จุดชมวิวผาซ่อนแก้วนะครับอ๋อก็มีโอกาสอยากที่จะนำเสนอนะครับจุดพักรถตรงนี้นะครับก็ถ้า ใครผ่านไปผ่านมานะครับบริเวณนี้นะครับเป็นที่พักรถเนี่ยก็สามารถมาชมชมวิวที่จุดชมวิวผาซ่อนแก้วได้ตอนนี้ผมก็เดินมาที่บริเวณ จุดชมวิวนะครับก็จะมีสองที่ด้วยกันนะครับมีตรงนู้นด้วยนะครับแต่ผมจะพาท่านผู้ชมเดินมาตรงนี้นะครับ ก็ ระวังอย่างหนึ่งนะครับก็คือป้ายเตือนบอกว่าระวังลื่นนะครับ โอ้อันนี้นะครับเห็นเป็น เป็นหมอกนะครับหมอกหรือเมฆก็ไม่แน่ใจหรือควันก็ไม่รู้นะแต่ว่าสวยมากนะครับอ่าสวยมาก นะครับ นี่คือเขาค้อนะครับเพชรบูรณ์นะ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะครับเราจะเห็น หมอกได้อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเรามองจากมุมนี้นะครับเราจะเห็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับอยู่บริเวณนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ อ่านั่นก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับอ่าก็จะอยู่อีกถัดไปอีกนะครับเขาหนึ่งหลัง อ่าถัดจากอ่าจุดชมวิวตรงนี้ก็จะเห็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยหมอกนะครับในช่วงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมซูม ออกมาก่อน ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่แวะมาที่ จุดพักรถนะครับที่ ผาซ่อนแก้วนะครับก็สามารถที่จะมาเล่นชิงช้าตรงนี้นะครับหรือมีร้านกาแฟคอยบริการอยู่ข้างหลังนะครับก็ถือว่าเป็นนะครับแหล่งพักผ่อนสำหรับ คนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับมาเที่ยวที่เขาค้อนะอาจจะผ่านมาแค่ มา แวะนะครับอาจจะผ่านมาแค่แบบว่า มาเป็นทางผ่านอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอยากมาเที่ยวเขาค้อก็จุดพักรถนะครับก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจนะครับที่จะมาพักผ่อนมาชมบรรยากาศเขาค้อได้นะครับถึงแม้ไม่มีเวลานะครับที่จะมาพักที่นี่นะครับแต่ว่าเราใช้เวลาในการที่จะขับรถผ่านนะครับแวะสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับก็ถือว่าจะได้ก็ถือว่าได้ชมบรรยากาศที่ สวยงามนะครับของเขาค้อได้ดีเลยนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ถ้า ท่านผู้ชมคนไหนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ นอกจากมาชมวิวนะครับทิวทัศน์ก็สามารถมาพักรับประทานกาแฟได้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำตรงนั้นนะครับ คอยให้บริการอยู่นะครับ ป้ายนี้ก็บอกว่าเป็นสถานที่ราชการ ก็เวลาเข้าก็แปดโมงสามสิบเวลาออกก็ สี่โมงสามสิบแล้วก็จะมีที่จอดรถนะครับสำหรับคนที่แวะมานะครับ ก็ที่จอดรถก็เยอะเลยนะครับเพียงพอแน่นอนสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมานะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับที่ชมวิว สังเกตว่าก็ จะมีคนมานะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะครับ สามสี่คนบ้างห้าคนบ้างนะครับ มาเป็นครอบครัวนะฮะ ผมเดาว่าน่าจะแบบว่าไม่มีเวลามาเที่ยวที่นี่ แต่ว่าขับรถผ่านก็ใช้เวลาในช่วงนี้นะครับมาพักผ่อนที่นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับเราก็ได้ไปชมวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับคนไหนสนใจนะครับ แวะ มาได้นะครับขับรถผ่านไปผ่านมาแถว เขาค้อนะครับ ตรงผาซ่อนแก้วนี้ก็สามารถที่จะมาจอดรถนะครับ แล้วก็พักผ่อนชมวิวมาถ่ายรูปสวยๆที่นี่นะครับ บรรยากาศดีๆอย่างนี้ได้นะครับ ที่จุดพักรถนะครับ ผาซ่อนแก้วบริเวณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามรับชมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับ ผมจะได้นำคลิปดีๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมขอเดินทางก่อนนะครับ ต้องไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย